สวัสดีครับ ผม Sakul Intakul นะครับ เราพบกันอีกแล้วในรายการคุยเล่นๆ เส้นทางสายดอกไม้ วันนี้เราจะพามาชมนกนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ฝูงบินสายรุ้งของพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้ เรามีการเลี้ยงนกฟินช์เจ็ดสีไว้ดูเล่นหลายตัวทีเดียว แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเพาะพันธุ์ได้นะครับ เห็นในกล่องอันนี้ก็คือกล่องที่เราใช้เป็นกล่องเพาะของพ่อแม่พันธุ์ที่พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้นี้บางกล่องก็กล่องนี้ก็จะมีไข่อยู่แล้วหนึ่งฟอง เดี๋ยวเราลองแอบดูนะครับว่าเขามีอยู่ในนี้หนึ่งฟองแล้ว ต้องระวังนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเห็นว่ามีไข่ฟองเล็กๆอยู่ข้างในนี้หนึ่งฟองแล้วเราก็ลุ้นต่อไปว่าเขาจะไข่อย่างต่อเนื่องธรรมดาแล้วนกฟินก็จะไข่วันละหนึ่งฟองนะครับ ไปเรื่อยๆจนทั้งครบ ห้าถึงหก ฟองเขาก็จะเริ่มกก พอกกเสร็จปุ๊บเขาก็จะใช้เวลาประมาณ สิบสี่ วัน สิบสี่ วันฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็ สิบสี่ วัน ไข่ก็จะฟักออกมา ก็เป็นเวลาซึ่ง เอ่อ พ่อแม่นกก็จะเริ่มป้อนลูก หลังจากนั้นเนี่ย ยี่สิบเอ็ด วัน พอนกมีอายุได้ ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากที่ออกจากไข่แล้วนะครับ เขาก็จะออกจากกรง เขาก็ เขาจะออกจากรังเพาะออกมาบินในกรง ซึ่งพ่อแม่ก็ยังต้องตามตามเลี้ยงอยู่ดี ก็ใช้เวลาอีกประมาณเป็น เป็นเดือนนะฮะ ที่ ที่เขาจะสามารถที่จะกินอาหารได้ ได้เองนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา เอ่อ รีวิวนะครับ จะมา จะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องการให้น้ำนกที่พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้ที่ฝูงบินสายรุ้งของเราเนี่ยให้น้ำนกอย่างไร เราให้น้ำนกได้ใช้หลอดเล็กๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บ้านบางบ้านก็จะให้หลอดใหญ่เลยให้หลอดเดียว แต่ที่นี่เราให้สองหลอดด้วยกันนะครับ เพราะว่ากันกันอีกหลอดนึงไม่ work นะครับ เราก็ใช้วิธีนี้ก็จะมันก็จะล็อกลงไปพอดีนะครับ มันก็จะล็อกลงไปพอดีตรงตรงตรงบริเวณเอ่อที่ระหว่างซี่กรงนี้ครับ จะล็อกลงไปพอดีปุ๊บนะฮะ เราก็จะให้กรงละสอง สองอันนะครับ อันนี้ก็เป็นการให้น้ำนก เราก็จะให้กรงละสองอัน ก็ไล่ไปเอ่อ เพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำดื่มของ ของ ของคนนี่แหละครับ เป็น เป็นน้ำดื่ม บางบ้านก็จะให้เป็นน้ำประปา ซึ่ง ซึ่งได้ เอ่อ ได้ทิ้งไว้ให้คลอรีนมันระเหยออกไปแล้วนะครับ อันนั้นก็ เอ่อ เห็นบางบ้านก็ใช้ลักษณะนั้น แต่ที่นี่เนี่ยใช้น้ำดื่ม นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องคอยตรวจตราก็คือว่าบางครั้งเนี่ยนกก็จะ นกก็จะขี้นะครับ ขี้ลงไปในนี้ ซึ่งก็ทำให้เกิดมีเชื้อโรค ซึ่ง ซึ่งเราไม่ เราไม่ เราไม่ปรารถนานะครับ เราก็ไม่อยากให้เป็นใน ในลักษณะนั้นนะครับ การที่เราใส่สองอันนี้ก็เพื่อกันเหนียวนะครับ กันว่าบาง บางอันเนี่ยไม่ work ขึ้นมา หรือมีอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่น้ำหกน้ำหลุด หรือ เหตุใดก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นได้ นกเราก็ยังมีน้ำอีกอันหนึ่งไว้ไว้ให้ไว้ให้ดื่มกิน เพราะว่านกตัวเล็กๆในลักษณะนี้นะครับ การขาดน้ำนี่เป็นเรื่องเรื่องใหญ่ทีเดียว การขาดน้ำวันเดียวเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาถึงเสียชีวิตได้เรื่องน้ำนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ จะเห็นว่าบริเวณนี้ก็กรงหนึ่งก็มีสองตัวสองตัวสองตัว เพราะตอนนี้เป็นช่วงที่เริ่มต้นฤดูใหม่ของการเอ่อเพาะขยายพันธุ์นะครับเอ่อพัฒนาพันธุ์ของเอ่อนกฟินช์ทั่วไปก็จะเห็นว่าหลายๆบ้านในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เข้าคู่นก แล้วก็แล้วก็เอ่อให้เขาเพาะให้เขามีลูกขึ้นมาเพื่อจะได้ดูลูกว่ามีลักษณะที่เราต้องการไหมเราจะพัฒนาต่อไปในเส้นทางไหนดีนะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับ ก็มีก็ตรวจตาให้เรียบร้อย ว่ามีกรงกันสองอันเรียบร้อยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ทางด้านซ้ายมือนี้ผมก็ได้ได้ใส่น้ำใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือนี้ได้ใส่น้ำใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเรามีข้างนอกอีกเป็นกรง เป็นกรงบินนะครับสำหรับสำหรับนกซึ่งเป็นลูกนกซึ่งโตขึ้นมาที่เพาะได้ที่นี่เอง อันนี้ก็เป็นลูกนกที่ที่เราเอ่อเพาะได้ที่นี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสักสี่ห้าเดือน เขาก็เอ่อทำการผลัดขนนะครับ ก็กลายเป็นนกผู้ใหญ่แล้วนะครับ อีกสัก ประมาณ อีกสักประมาณ สองสาม เดือน ก็อาจจะเริ่มผสมพันธุ์ได้ก็ทำการคัดเลือกว่าตัวไหนมีลักษณะที่เราต้องการนะครับ เราก็ เราก็คัดเลือกมาเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในรุ่นต่อๆไป แล้วเราก็มีนกอ่อนนกครีบูนตรงนั้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกรงใหญ่อย่างเงี้ยบางทีเราก็จะให้เยอะเพราะว่ามีมีนกเยอะอยู่นะครับนี่เราก็จะให้เยอะนิดนึงเพราะว่านอกจากน้ำเนี่ยนกเขาจะดื่มกินแล้วนะครับบางครั้งเนี่ยนกฟินก็ต้องอาบน้ำแล้วการที่เราบางทีไม่ได้มีมีโบว์มีมีเป็นชามอ่างนะครับซึ่งให้เขาลงไปเล่นน้ำได้เนี่ยเขาก็จะใช้น้ำจากจากหลอดที่เขาใช้ดื่มกินนี่แหละครับมามามาทำการเหมือนกับทำความสะอาดตัวเองให้สดชื่นให้สดใสนะครับแล้วก็นกฟินนกหลายๆชนิดก็จะทำแบบนั้นชอบอาบน้ำนะอาบน้ำแล้วก็อาบแดดด้วยเพราะแดดก็จะจะทำการให้ทำให้เอ่อแคลเซียมที่รับประทานไปเนี่ยที่เขากินเข้าไปเนี่ยสามารถที่จะใช้ ในการที่จะดูแลในการที่จะเสริมสร้างกระดูกและส่วนต่างๆของของร่างกายนะครับตอนนี้ ช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆเนี่ยทุกเย็นเนี่ยพอให้ไปแล้วเนี่ยอย่างพรุ่งนี้เนี่ยตอนเย็นผมก็จะมาดูว่าหลอดน้ำนี้ลดไหมสะอาดไหมมีขี้นกอยู่บ้างไหมนะครับถ้าหลอดน้ำ สะอาดดีแล้วน้ำยังไม่ลดมากผมก็จะปล่อยไว้นะครับแต่ถ้าบางหลอดเนี่ยสกปรกนะครับก็จะเอาไปล้างแต่ถ้าบางหลอดไม่สกปรกแต่น้ำลดลงมามากก็จะทำแบบนี้ครับ ก็จะใช้ตัวนี้ครับตัวคล้ายๆตัวไซฟอนเนี่ยนะครับก็ก็จะพลิกมาแล้วก็จะใช้บีบบีบเข้าไปนะบีบเข้าไปในลักษณะนี้จนกระทั่งน้ำ ปริ่มๆแล้วก็ทำการใส่กลับเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นการดูแลขั้นพื้นฐานนะครับโดยการที่ให้น้ำนี้มีความสะอาดอยู่ในระดับหนึ่งตลอดเวลานะครับคิดว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกวันคิดว่าสองสักสามวันอาทิตย์ละสองครั้งเนี่ยกำลังดีแล้วก็ไม่ไม่เป็นภาระจนมากเกินไปขณะเดียวกันก็ยังคงความสะอาดสะอ้านให้ให้นกเราได้แล้วก็นกเราก็จะได้มีน้ำที่สะอาดได้ดื่มกินนะครับแล้วก็บางทีก็เอาไปเล่นด้วยเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นทิปเล็กๆน้อยๆในการที่จะดูแลฟินให้ เขามีสุขภาพดีสดชื่นแข็งแรงแล้วก็ในในบางโอกาสนะครับหลอดน้ำเหล่านี้ก็จะมีการผสมวิตามินลงไปด้วยผสมยาลงไปด้วยในบางกรณีนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะได้มาเล่าในคลิปต่อๆไปของฝูงบินสายรุ้งที่พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้นะครับคุณอยู่กับผม Sakul Intakul ในรายการคุยเล่นๆเส้นทางสายดอกไม้วันนี้ชมนกฟินกำลังน่ารักเลยครับนี่ ชมนกฟินนี่เกาะเป็นระเบียบเรียบร้อยกำลังแบบว่ากำลัง เพลินอยู่กับ ช่วงเย็นสบายๆเดี๋ยวตกเย็นมากกว่านี้นิดนึงนะครับประมาณสักก่อนโพล้เพล้ก่อนจะมืดเขาก็จะลงมากินข้าวกันเป็นมื้อมื้อค่ำเอ้ยมื้อเย็นก่อนที่จะหลับไหลไปในค่ำคืนนี้แล้วก็เราจะได้มาพบกับพวกเขาใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเช่นเดียวกันคุณผู้ชมก็จะได้พบกับผม Sakul Intakul ในรายการคุยเล่นๆเส้นทางสายดอกไม้ในวันพรุ่งนี้เช่นกันพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ไม่ให้รอนานกับ รายการคุยเล่นๆเส้นทางสายดอกไม้ส่วนพรุ่งนี้จะพาไปชมนกชมไม้ มีกิจกรรมอะไรก็รอนิดหนึ่งนะครับ สวัสดี